สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอรับสู่การรีวิว MAFEX CYCLOPS นะครับ หรือ MAFEX Number ที่ เก้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็น MAFEX ตัวที่สองนะครับ ในลายของ X-Men ที่ผมได้สะสมมานะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมสนใจนะครับ เนื่องจากผมได้ไปดูรีวิว แล้วก็ติดตามข้อมูลต่างๆของตัว figure นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะเอาตัว Cyclops นะครับมาทำการรีวิวนะครับเพื่อมาดูว่าตัวของ Cyclops เนี่ยมีรายละเอียดแล้วก็ detail นะครับที่สวยเหมือนกับที่รีวิวไว้หรือเปล่านะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไปชมในส่วนของตัว figure กันเลยนะครับ และนี่คือหน้าตาของ MAFEX CYCLOPS นะครับเมื่อเราออกจากกล่องแล้วเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับซึ่งตัวของ Cyclops เนี่ยจะมีความแตกต่างกับตัววูล์ฟเวอรีนตรงที่ว่าตัวของรายละเอียด detail ของเขาเนี่ยมันจะไม่อยู่ที่ตัวชุดนะครับแต่อยู่ที่พวก accessory มากกว่านะครับเช่นสายรัดต้นแขนนะครับสายรัดอาต้นขาแล้วก็สายรัดตรงช่วงบ่าช่วงอกนะครับแล้วก็เข็มขัดนะครับซึ่งจะมีพวก detail มากกว่านะครับซึ่งตัวของวูล์ฟเวอรีนเนี่ยตัวชุดเขาเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีพวก accessory ของ costume เสริมนะครับมันเลยดูเป็นรายละเอียดที่ดูเป็นหลักๆ แล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ชุดมากกว่านะครับแต่ Cyclops เนี่ยมันจะอยู่ที่พวก accessory ของชุดนะครับอ่าซึ่งมันดูแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว body ของตัว Cyclops นะครับก็จะเห็นได้ว่าตัว Cyclops ของเราเนี่ย body ของเขาเนี่ยมันจะเป็น body ที่ดูล่ำกำลังพอดีนะครับแบบเดียวกับวูล์ฟเวอรีนนั่นแหละนะครับแต่ก็ไม่ได้ดูผอมหรือว่าดูล่ำจนเกินไปนะครับกำลังดีเลยนะครับสำหรับตัวของ body นะครับแล้วก็ในส่วนของ Head Sculpt ก็ทำได้ดีตามสไตล์ MAFEX นะครับคือปั้นทรงผมปั้นใบหน้าได้ดีนะครับเก็บใบหน้ามาได้ดีเช่นเคยนะครับผมแต่ในส่วนของของผมเนี่ยนะครับในส่วนของตัวแว่นนะครับมันจะมีจุดที่ผมไม่รู้นะว่าเป็นที่ของผมนะครับหรือว่าเป็นที่ คิว ซี หรือว่าเป็นที่เขาจงใจนะครับเพราะว่าในส่วนของด้านนี้นะครับจะเห็นได้ว่าตัวตัวแว่นของผมเนี่ยขาแว่นกับตัวแว่นเนี่ยมันจะไม่ชิดสนิทกันอย่างสมบูรณ์นะครับมันจะมีร่องหรือว่ามีการห่างมาหน่อยนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาจงใจทำเพื่อไว้สำหรับการแกะในส่วนของแว่นมาเปลี่ยนหรือเปล่า หรือยังไงนะครับก็ใครรู้คอมเมนต์มาด้วยหรือใครเป็นก็คอมเมนต์มาให้ผม ได้รับฟังรับอ่านด้วยนะครับ โอเคนะฮะต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ accessory ของตัว Cyclops กันบ้างนะครับและนี่คือในส่วนของ accessory ทั้งหมดของตัว Cyclops นะครับซึ่งเมื่อเราเอาออกมาแล้วนะครับก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้นะครับก็จะมีหัวมาให้สองหัวนะครับซึ่งเป็นหัว Cyclops เวอร์ชันหน้าโกรธนะครับซึ่งหัวนี้เนี่ยจะมีการเติม detail ตรงส่วนของฟันนะครับแล้วก็ในส่วนของควันไอร้อนตรงแว่นนะครับซึ่งเป็นส่วนที่ค่อนข้างต้องระวังนะครับเพราะว่ามันบางนะครับแล้วก็มีหัวของ Scott Summers นะครับในเวอร์ชันที่ถอดหน้ากากนะครับก็จะมีการปั้นใบหูเพิ่มเข้ามานะครับการปั้นส่วนแว่นปั้นส่วนคิ้วนะครับซึ่งหัวนี้เนี่ยก็เป็นหัวคนที่ปั้นมาได้ดีนะครับค่อนข้างโอเคเลยนะครับอ่าแต่ก็ในบางส่วนมันก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะผมว่านะครับ แล้วก็จะมีพ็อปมาให้ชิ้นหนึ่งนะครับเวลาเปลี่ยนหัวเป็นหัวของ Scott Summers นะครับมือทั้งหมดสามแบบนะครับก็จะมีมือกำมือชี้นิ้วนะครับแล้วก็มือคลายนิ้วนะครับมีแว่นให้เปลี่ยนเวลาใส่เอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ทั้งหมดสองชิ้นนะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ beam ยิงตรงนะครับกับ beam แบบยิงแบบยิงกระจายออกด้านข้างนะครับก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้นะครับซึ่งต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูการเปลี่ยนชิ้นส่วนแต่ละชิ้นของตัว Cyclops กันนะครับ เริ่มที่อ่าส่วนหัวนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มในส่วนแว่นก่อนนะครับ แว่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นแว่นนี้นะครับ แล้วก็ใส่ effect part นะครับ ก็วิธีการถอดนะครับ ให้เอา นิ้วเนี่ยดึงในส่วนที่มันไม่สนิทแบบเมื่อกี้นะครับออกมานะครับนี่นะครับ เมื่อดึงออกมาแล้วเนี่ยก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอา effect part นะครับสองชิ้นนี้ นะครับมานะครับ แล้วก็ เอาด้านไหนก็ได้นะครับ ที่เราจะใส่ไปนะครับ ส่วนตัวผมชอบด้านนี้นะก็เอาด้านนี้ใส่เข้าไปนะครับ ค่อยใส่นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่กลับไปที่ส่วนหัวของตัว CYCLOPS นะครับอ่ะขออภัยผิดด้านนะครับนี่ อ่ะ เมื่อใส่แล้วนะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่นะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับ ตอนที่ใส่เอฟเฟกเข้าไปกับตัวของใบหน้าของ CYCLOPS นะครับถึงมันจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าอย่างชัดเจนนะครับ แต่ตัวเอฟเฟกเนี่ยค่อนข้างจะสวยนะครับ แล้วก็มีการไล่เฉดสีนะครับจากขาวมาแดงนะครับค่อนข้างจะโอเคนะครับสำหรับตัวของส่วนนี้ต่อมานะครับก็คือการเปลี่ยนในส่วนของ Head Sculpt นะครับผมซึ่ง Head Sculpt เนี่ยก็ง่ายๆครับคือถอดหัวนี้ออกนะครับแล้วก็เอา Head Sculpt ตัวนี้มาใส่ นะครับนี่ลักษณะหน้าตาก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่ง Head Sculpt นี้นะครับผมมองว่าเป็น Head Sculpt ที่ค่อนข้างจะทำฟันได้สวยนะครับ เพราะว่าจะเห็นได้ว่า detail ฟันเนี่ยค่อนข้างจะชัด นะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการถอดเปลี่ยนในส่วนของ Scott Summers นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนเนี่ยก็ให้เราเอาชิ้นนี้นะครับใส่ตรงคอเข้าไปก่อนนะครับแบบนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่หัวของ Scott ตามลงไปนะครับอืมแบบนี้นะครับอ่ะเมื่อถอดเปลี่ยนเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนทั้งหมดของตัว CYCLOPS นะครับ แต่โดยรวมเนี่ยก็ต้องเรียกว่าแต่ละชิ้นเนี่ยทำมาได้ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น effect part นะครับ part ของ Head Sculpt นะครับ part มือแล้วก็ part แว่นนะทำมาได้ดีจริงๆนะครับ ก็ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปชมภาพ action ต่างๆของตัว CYCLOPS กันได้เลยนะครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว MAFEX CYCLOPS นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวในไลน์ของ X-Men ที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับตัว Wolverine แล้วเนี่ยจะได้ feel ในความรู้สึกที่ต่างกันในเรื่องของอ่า detail ของ costume นะครับจะเห็นได้ว่าตัวของ Wolverine เนี่ย detail ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไปอยู่ที่ตัว costume ซะเยอะนะครับส่วนของ CYCLOPS เนี่ย detail ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ accessory costume หรืออุปกรณ์เสริมในส่วนของชุดอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย feel มันเลยต่างกันนะครับส่วนตัวเนี่ยผมให้ตัวนี้อยู่ที่ แปด เต็ม สิบนะครับเนื่องจากว่าหนึ่งนะครับ คิว ซี การลงสียังไม่ดีเท่าเดิมนะครับคือการลงสีเนี่ยยังไม่ลงสีได้ครบเหมือนเดิมนะครับคือยังมีสีในส่วนที่ขาดไปหน่อยนะครับสองคือในส่วนของแว่นที่ยังทำมาไม่ดีนะครับคือในส่วนของแว่นกับขาแว่นเนี่ยมีมีบางจุดที่ยังไม่สนิทกัน แล้วก็เวลาถ่ายรูปเนี่ยมันทำให้ตัวรูปภาพเนี่ยมันดูไม่ค่อยสวยนะครับผมเลยหักไปหนึ่งจุดนะครับโดยรวมเหลือแปดคะแนนเต็มสิบนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันดีในส่วนของอ่า accessory จุดขยับใบหน้าอะไรต่างๆที่เขาทำมานะครับแต่ว่า สอง จุดที่ผมหักไปยังเป็นจุดที่น่าเสียดายอยู่นะครับโอเคนะครับเป็นไงบ้างครับกับตัวของ CYCLOPS นะครับถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมไปกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆในช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ